ดิฉันนางสาวกัลยาปองผาติพรครูสสชบ้านห้วยมะน้ำนะคะ วันนี้ดิฉันจะให้ท่านผู้ชมมารู้จักกับนักศึกษาที่ได้รับทุนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุกัญญา กฤษธนนท์อยู่อยู่บ้านห้วยมะนา ตำบลแม่สวง อำเภอสมวย จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ กำลังศึกษาอยู่ชั้นม.ปลาย ม.ปลายค่ะ
ที่หนูได้รับหนูได้นำไปใช้ยังไงบ้างคะ
ไปซื้อหมูสองตัวค่ะ ตัว
ที่เหลือโลหะโสภาบะ
ฮะ
ซื้อหมูของเราซื้อตัวตัวละหนึ่งพันบาทค่ะ ส่วนที่เหลือหนูเอาไปใช้จ่ายในครัวเรือนค่ะ มา
คะ
หนูรู้สึกยังไงที่ได้รับทุนคะ
เดี๋ยวเด้อ
ไอ้นู้นที่ในไทยนะเด็
บิลละชิเตอร์บิลเหรออ๋อไปไง
นบักว่าและไอ้นู้พร้อมดีจ้ะล่ะ
รู้สึกยังไงที่ได้รับทุนคะ
รู้สึกดีใจและขอบคุณที่ได้รับทุนมาค่ะ
ครูจะถามอีกข้อว่าทุนที่หนูได้รับได้นำไปพัฒนาคุณภาพชีวิตหนูยังไงบ้างคะ
ทำให้คุณภาพชีวิตหนูดีขึ้นและก็น้องแม่แล้ว ทำให้คุณภาพชีวิตไปแล้วดีแล้วก็ภาพชีวิตดิฉันและครอบครัวดีขึ้นค่ะ
พอเราใช้ดิฉันไปบล็อกเราใช้หมูกับบล็อก
หนูมีข้อเสนอแนะยังไงบ้างคะในการรับทุน
อยากให้มอบทุนในหน้ารอค่ะ
นะคะก็